ขณะนี้ผมยืนอยู่ หน้ากองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ก็อยากจะ ฝากบอกไปยังกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ว่าด้านหน้าของ กองบัญชาการทหารสูงสุดนี้ มีถนนที่สวย ถนนที่สวยงามนะฮะ เป็นถนนสำหรับ เดิน หรือวิ่งส่วนมากจะมีคนมา ออกกำลังกายกัน นะฮะเดินจ้ะ ทั้งเดินทั้งวิ่งนะฮะแต่เป็นถนนที่สวย นะครับ มี ดอกไม้ประดับ นะฮะ ซ้ายขวา เช่น ดอกนี้นะฮะ ไม่ทราบว่าชื่อดอกอะไรน่าจะ อุไรพรหรืออะไรสักอย่าง <laughs> จำไม่ได้นะครับ ถนนสวยอย่างนี้ ทั้งหน้าเดินนะ ปูกระเบื้องสวยงามข้างๆก็มี ดอกไม้บานสะพรั่ง ทองอุไรอ๋อถนนไอ้ดอกไม้ทองอุไร นะ บานสะพรั่ง ถนนสวย นะฮะผมมาเดินยามเช้า ถนนสวยอย่างนี้ใครก็อยากมาเดินมาวิ่งใช่ไหมฮะเนี่ย ก็ที่มาตรงนี้ก็เพราะว่าต้องการอยากให้ กองทัพไทยนะ ช่วยสร้างถนนให้คนไทยหน่อย ให้กับประเทศไทย ได้เดินอย่างสง่างามสวยงาม นะครับเดินในถนนเนี่ย เดินอย่าง งดงามสง่างามด้วยด้วยการ สร้างประเทศไทย ใหม่ได้แล้ว เราเป็นประเทศไทยตัวปลอม สร้างมาผิดเพราะทหารนี่แหละเป็นหนุน นะ ทหารนี่แหละเป็นหนุนนะ เอาปืนเอาอาวุธเนี่ยไปหนุน หนุนใครก็รู้ๆกันอยู่นะฮะ แล้วก็ผู้มีตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลาย ก็ สวาปามกันไปหมด วางเครือข่ายทำธุรกิจธุรกรรม หรือมาเล่นการเมืองกันอย่างเงี้ยนะมีแต่ตัวใหญ่ๆส่วนตัวเล็กๆก็ทำไม ถือปืนไป ไปให้ก็เอาของดีไปกินหมดตัวเล็กๆก็อดอยากเหมือนเดิมเนี่ย มันเป็นถนนที่ไม่สวยอ่ะ เป็นทหารของประเทศก็ควรจะทำให้ ในเมื่อได้กิน สวยงามก็คนตัวเล็กตัวน้อยไม่ได้กินเลยอ่ะ ทหารตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่ได้กินประชาชนก็ไม่ได้กิน ดังนั้น นะ จงสร้างถนนสวยให้กับประชาชนใหม่ได้แล้ว ผมมาชี้แนะให้ทหารสร้างถนนที่สวยงาม นะครับ โดย กำหนด ให้ลูกเมีย นะญาติของ ทหารนะฮะตั้งแต่ในร้อยลงไปนะครับ เป็นผู้ที่ ตอนนี้กำลังปีนรั้ว <laughs> นะจะเป็นต้องปีนรั้ว เพราะเขา กั้นเอาไว้ นะฮะ เนี่ยจะเป็นจะต้อง เอาครอบครัวมา เป็นตัวตั้งหมายว่า ครอบครัวเนี่ยก็ส่งลูก หลานไปเป็นทหาร ให้กองทัพไทย กองทัพไทยก็เอาลูกหลานเขาเนี่ยมาถือปืน แล้วก็มาค้ำยันตำแหน่งตัวเอง เราตัวใหญ่ๆโตๆก็ เอาไปกินหมดไปเอาไปเล่นการเมืองหมด เอาไปทำธุรกิจธุรกรรมหมดทหารก็ได้แต่ฟังคำสั่งแล้วมาถือ อาวุธ นะทั้งที่ไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม แต่คราวนี้ เกมมันเช้งเกมเปลี่ยนแล้ว พอจะสร้างถนนที่สวยงามไม่ใช่สร้างถนนที่สกปรกที่ทหารสร้างมาเป็นเวลา เก้าสิบปี ตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองอ่ะทหารสร้างถนนสกปรกแบบนี้ด้วยการเป็นหนุน นะแล้วก็เข้ามาเล่นเองเลยอย่างเงี้ยมันพอแล้วประชาชน เบื่อเอื้อมระอาหมดแล้วนะ ก็จึงต้อง ให้ญาติโกโหติกาญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลาน ของทหารนั่นแหละครับ เป็นคนที่ สั่งเกมเช้งเปลี่ยนเอง เพราะเขาคือเจ้าของอำนาจ อธิปไตยเป็นเจ้าของประเทศที่แท้จริงคือประชาชนนะครับ นะครับ ประชาชนในหลังหลังยุคที่กษัตริย์ไม่มีแล้วอย่างเงี้ย เราใช้ตัวแทนเนี่ย อำนาจของรัฐเนี่ย ซึ่งเป็นอำนาจที่มาจากประชาชนอ่ะเป็นของประชาชนนี่แหละอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน เมื่อหมดกษัตริย์กษัตริย์ไม่ได้เป็นใหญ่แล้วเพราะคณะราษฎรริบหมดริบทั้งทรัพย์ริบทั้งอำนาจ กระทรวงกษัตริย์หมด เพียงแต่ให้มี ให้มีเอาไว้ นะ เพราะประเทศไทยกษัตริย์หายไม่ได้ นะเขาก็คุมประเทศไม่อยู่ แล้ว จริงๆถ้าเขาอยากจะจะเอาจะทำตั้งแต่ตอนแรกครั้งแรกเลยที่ยึดรอเจ็ดก็ทำได้เพราะว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไร สถาปนาเป็น president ก็ president เป็นไปได้ง่ายๆสบายประเทศไทยยุคนั้น นะแต่พอมายุคนี้แล้วยาก นะแต่ที่นี้ จะให้ลูกหลาน ญาติโกโหติกาเนี่ยสั่งเช้งสั่งเปลี่ยน เพราะเขาตอนนี้มีอำนาจอธิปไตยแล้วคือประชาชนมีอำนาจอธิปไตยลูกหลานลูกเมีย ญาติพี่น้อง นะของทหาร ในร้อยลงไปเนี่ย เขามีอำนาจอธิปไตย คราวนี้เหลือแต่ ไม่รู้วิธีใช้แค่นั้นเองอ่ะผมจึงต้องมาบอกวิธีใช้ไง บอกวิธีใช้บอกเทคนิคให้ให้เข้าใจให้ใช้ให้เป็นเสียเพราะเราเจ็ดให้มาตั้งแต่วันที่สองมีนาแล้ว ตั้งแต่ ตั้งแต่แปดสิบ เก้า แปดสิบแปดปีอะนะเพราะคงจะให้หลังจาก นั้นอีกสองปีอะก็คือสองสี่เจ็ด ห้าไปอีกสองปีก็สองสี่เจ็ดเจ็ดนะคงจะประมาณนั้นนะผมจำพศไม่ได้ที่สละราชนะฮะ นะตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ประชาชนยังใช้ อำนาจอธิปไตยที่รอเจ็ด เขียนพินัยกรรมเหมือนเขียนพินัยกรรมไว้ให้ลูกหลานอ่ะก็คือเป็นพระราชเลขา เขียนไว้ให้แล้ว แต่ใช้ก็ไม่ได้เป็นไม่รู้เทคนิคไม่รู้วิธีเพราะไม่มีไม่รู้หลักวิชาเลย ทำให้เป็นผมจึงมาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด นำหลักวิชาที่ถูก มาใช้ นะไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นหลักวิชาที่ถูกมาจากหลักวิชาที่ถูก เป็นพื้นฐานแล้วจึงเอาวิสัยทัศน์เข้าไปใส่ นะ แล้วก็ ทำจินตนาการหรืออะไรก็ได้แปลงออกมาเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธี คือผมมีสี่คุณสมบัติ ที่จะมาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่เนี่ย มีสี่คุณสมบัติ ถึงแม้จะเป็นคนแรงงานเนี่ยนะฮะ คนต่ำต้อยอย่างเงี้ย นะแต่ถ้าคุณมีคุณสมบัติคุณก็ทำได้นะครับขึ้นอยู่กับประชาชนให้ทำไหมเออถ้าประชาชนให้ทำก็ทำได้นะแล้วผมมาเสนอ กับประชาชนนั่นเองนะก็ขอให้ประชาชนพิจารณานะพิจารณาว่าสมควรไหมที่ให้คน แรงงานเนี่ย มันนำประเทศ หลังจากที่เราเอาไอ้พวก เรียนสูงเรียนนอก คนมั่งคั่งร่ำรวย นะ คนมียศถาตำแหน่งสูงนะ อะไรเงี้ยเราเอาพวกเย่โตๆนั้นนะ นะ แล้วประเทศเป็นไงนะก็คงก็คงรู้ผมไม่ต้องอธิบายแล้วถ้าก็เห็น เห็นแบบชิ้นผิดหวังกันซ้ำซากไม่รู้กี่ครั้งละดังนั้นประชาชนเนี่ย ถึงเวลาที่ลองไม่ใช้คำว่าลองอ่ะ เอาเลยเอาเลยนะเอาคนที่ต่ำต้อยนี้มานำประเทศดูซิมันจะเป็นยังไง นะครับหลังจากเอาคนใหญ่คนโตเรียนนอกเรียนสูงคนมั่งคั่งร่ำรวย คนมีชื่อเสียงหรืออะไรแล้วแต่ที่ท่านเชื่อเชื่อเขาอะ เชื่อรวมทั้ง เชื่อคำพูดของเขาอย่างเงี้ยนะ ลองมาเชื่อคำพูด ตรงๆซื่อๆของคนแรงงานบ้างสิเออ ลอง มันก็ต้องใช้คำว่าลองนะ เพราะไม่เคยทำมันก็ต้องใช้คำว่าลอง แต่ผมบอกว่าไม่ต้องลองหรอกครับ เพราะผมมีสี่คุณสมบัติที่คุณไม่ต้องลองอ่ะมาไม่ใช่ผมไม่มีแต่ถ้าเป็นไอ้พวก ไอ้พวกเรียนนงเรียนนอกเรียนสูงแต่มันเรียนมามันไม่ใช่มันไม่ได้ใช้ในศาสตร์ในศาสตร์ในการไอ้สร้างบ้านเมืองเนี่ยมันเรียนเฉพาะไอ้การปกครอง แต่มันไม่ได้สร้าง การบ้านการเมืองนะฮะเขาเรียนมาเป็นการปกครองก็คือรัฐศาสตร์นั่นเองนะครับ แต่นี่ที่ผมเรียนมาเนี่ย มันเป็นศาสตร์เฉพาะ นะเป็นศาสตร์เฉพาะ ผมมีสี่คุณสมบัติหนึ่งมีหลักวิชาที่ถูกที่ถูกนะเป็นหลักวิชาที่ถูก เราทำหลักวิชาให้ถูกเนี่ย ต่อให้เป็นคนเลวต่อให้คนเลวมาเลยนะ มันไม่สามารถจะแสดงออกได้ ต้องใช้หลักวิชาถูกก่อนนะ ไม่ใช่หลักวิชาไม่ถูกทุกวันเนี่ยประเทศไทยที่ใช้กันเนี่ยมันใช้มั่ว มันจับทุกอย่างของประเทศอื่นที่โดดเด่นที่คิดว่าดีแล้วเอามารวมกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยของดีของถูกต้องตามประเทศต่างๆแล้วเวลามาใช้มันก็ใช้ไม่เป็นไม่ได้เรื่องสิครับแล้วประเทศไทยมันไม่เคยเอามาตรงๆมันไม่เอาแก่นมันเอาแต่ชื่อมาแล้วมันมาแต่งเองเพราะมันจะต้องมาดูว่าเอ้ยอันไหนเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มต่อพวกพ้อง นะก็จึงมาเขียนเรียงร้อยใหม่แล้วมันก็เละกันหมดมั่วกันหมดแบบนี้นะเนี่ยมันไม่เคารพหลักวิชาที่ถูก นะ เสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วประเทศไทยเนี่ย เมื่อคุณใช้สิ่งที่ไม่ถูก คุณอาจจะบอกว่าเอาหลักวิชาที่ถูกเขามาแต่ว่าคุณไม่ได้เอาแก่นเลย คุณเอา เปลือกนอกมาแล้วคุณก็เรียงร้อยกันแล้วคุณก็มาใช้แล้วคุณแล้วใช้แล้วล้มเหลวคุณก็บอกว่านี่ไง ต่อให้ระบบมันดียังไงนะ คนไม่ดีมันก็พาเละหมด ไม่จริงครับ ไม่จริงเหมือนกับไอ้การแก้ปัญหาจราจรที่บอกว่าถนนมีแค่นี้รถยนต์มีมากกว่ายังไงมันก็ติดอันนี้ก็ไม่จริง คุณก็ทำให้ถนนที่มันมีแค่นี้ให้มันไหลดิถ้ามันไหลรถมันก็ไม่ติดดิครับเพราะมันไหลแล้วพอเข้าไปถึงจุดมันก็ออกออกออก ไม่ใช่มันไหลแล้วมันไม่ไปไหนอยู่งั้นนะไม่ใช่นะ มันไหลแล้วพอไปถึงจุดปลายทางมันก็ออกมันก็หายไปไอ้คันไหนก็เข้ามาหมุนเวียนกันมันก็ไหลอยู่ตลอดอย่างเงี้ยเขาเรียกมันรถไม่ติดมันไหลตลอด เหมือนกัน ท่านไปหยิบเอาปัญหาเอาหลักต่างๆมาแต่ไม่มีแก่นแล้วมาใช้แล้วก็บอกว่า เนี่ยคนเลวระยำมันอยู่ที่คนอะคนเลวระยำระบบมันก็ใช้ไม่ได้ก็คุณระบบมันระบบคุณมันใช้ไม่ได้ตั้งแต่คุณเอามาแล้วอ่ะมันจะใช้ได้ไงแต่ถ้าคุณเอาระบบที่ถูกต้องอ่ะทำหลักวิชาเลยเอามาใช้นะ ต่อให้มันเลวอะไรเป็นไงมันก็ทำไม่ได้มันแสดงออกไม่ได้เพราะระบบมันบล็อกหมดระบบมันของแท้ของจริงอ่ะ เออคุณเอาระบบแท้จริงสิแล้วก็เจอคนเลวระยำจริงเดี๋ยวมาเจอกันเอา ผมท้าเลยไอ้คนเลวระยำอ่ะมันแสดงออกมันทำไม่ได้ เมื่อเจอระบบที่แท้จริงมันจะทำได้ยังไง นะ ก็คงเข้าใจนะความหมายนี้ถ้าจะให้เทียบก็ ไม่ต้องเทียบอ่ะนะเอาอย่างเงี้ยผมกำลังจะพูดเรื่องนี้แล้วเป็นนอกพอพอไปแต่เรื่องนั้นมันมีอารมณ์อ่ะมันทำให้เสียอารมณ์อ่ะ นะผมขออภัยขออภัย อ่าผมกำลังจะพูดเรื่องของ ญาติโกโหติกาของทหาร ที่ผมพูดมาสองคลิปแล้วมั้ง คลิปนี้จะทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือว่า ญาตินะญาตินะ ลูกเมียนะพ่อแม่นะ นะครับคนในครอบครัวนี่แหละครับ นะครับ ได้หนึ่งล้านบาท คือทหารเนี่ยได้อยู่แล้วหนึ่งล้านสมมติท่านมีลูกเป็นทหารอยู่หนึ่งคนเนี่ย เขาได้หนึ่งล้านแน่ เขาเป็นทหารก็ได้หนึ่งล้านอยู่แล้วนะผมให้อยู่แล้วหนึ่งล้านทหารที่แปรพัก ทำภารกิจ ในวันเดียวได้หนึ่งล้าน เมื่อทำภารกิจภารกิจนั้นมัน มันเดินไปสู่เป้าหมายที่สมบูรณ์ ได้อีก นะ ได้อีกสิบสองล้านแล้วก็ได้เงินเดือนขึ้นอีกสองเท่า นะ แล้วทหารยังจะ รับใช้ไปอีกหกหกปีแล้วจึงจะเป็นนักธุรกิจได้ แล้วอยากจะระดมเงินพันล้านหมื่นล้านตั้งโรงงานอุตสาหกรรมก็ทำได้เนี่ยทหาร ถามว่ากองทัพไทยมีให้ไหม ทหารท่านตอบ ในร้อยทั้งหลายในสิบ มีไหมกองทัพมีให้อย่างเงี้ยไม่มีไม่มีมีแต่ตายแล้วเดี๋ยวเอาธงชาติคุมให้นะแค่นั้นเอง ใช่หรือไม่ มันใช่อยู่แล้วนะ พนักงานผมนี่ไม่ไม่ต้องทดลองลงมือทำเลยเพราะเป็นของจริงของแท้ นั่นคือ ญาติพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลาย เรียกลูกชายมาที่เป็นทหาร นะ เรียกลูกชายมานะครับ แล้วมาถ่ายภาพบันทึกภาพ ครับ บันทึกภาพ ภาพที่บันทึก นะฮะเป็นคลิป ส่งมานะฮะ ภาพนั้นแหละ จะทำให้ได้หนึ่งล้านบาทครอบครัวนั้นได้หนึ่งล้านบาทดังนั้นทหารก็ต้องคิดแล้วว่า เออ ผม ผม ทำของผมผมก็ได้หนึ่งล้านโดยตัวของผมตัวทหารคนเดียวนั้นได้หนึ่งล้าน เพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปเผื่อแผ่ให้ พ่อแม่ ลูกเมีย ญาติได้อีกหนึ่งล้านด้วยแค่ไปถ่ายภาพแค่นั้นเอง แต่ถ่ายภาพยืนยันว่า จะร่วมกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง กู้ชาติสร้างประเทศไทยใหม่ นะครับ สร้างราชธานีใหม่ อย่างเงี้ย นะฮะ พาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทแล้วไปเกิดเป็นประเทศไทยใหม่ที่แท้จริง คือไม่หนุน แบบโลกเก่าแล้วจะไปหนุน โลกใหม่ ระบบระบอบใหม่นั่นเองนะครับทหารยืนยัน ถ่ายภาพยืนยันเป็นสิทธิ์ของท่าน นะฮะ เป็นสิทธิ์ของท่าน นะครับ ถ้าเผื่อว่า สมมติท่านกลัวเขาไล่ออกถ้าไล่ออกที่นี่รับเลย <laughs> เพราะที่นี่เปิดรับอยู่แล้วหนึ่งล้านอ่ะหนึ่งล้านคน นะ ทหารหนึ่งล้านนาย นะครับ แล้วก็ที่นี่เผื่อแบ่งไว้สำหรับ กองทัพไทยทหารกองทัพไทยมานะเผื่อไว้แล้ว พูดง่ายหนึ่งล้านนาย ตัวท่านมีอยู่แล้ว ขึ้นอยู่ว่าท่านยืนยันไหมถ้ายืนยัน ลูกเมียพ่อแม่ได้หนึ่งล้าน สมมติครอบครัวท่านมีห้าคน มีพ่อแม่ มีเมียมีลูก นะลูกสองคน เมียหนึ่งพ่อแม่เป็นห้าแล้ว เนี่ยครอบครัวของท่านได้คนละสองแสน แค่ถ่ายภาพเนี่ยเขาได้คนละสองแสน นะครับ ส่วน ตัวทหารได้หนึ่งล้าน ทีนี้ทหารที่จะได้ตรงเนี้ยก็จะต้องไปจับฉลากกัน นะจับฉลากกันนะผมต้องการ ทหาร กองทัพ แต่ละเหล่าทัพ หนึ่งพันนาย ทัพบกหนึ่งพันนายอากาศหนึ่งพันนายเรือหนึ่งพันนาย ตำรวจอ้าวหนึ่งพันนายตำรวจนี่ ต้องแยกไม่เป็นเหล่าทัพไม่เป็นทหารนะอย่ามาเสอะมาเป็นทหารอย่ามาเสอะติดยศติดยศ นะตำรวจมันบ้าไอ้พวกตำรวจเก่าๆอ่ะมันบ้ามันบ้าต้องใช้คำว่ามันบ้ายศบ้า เอาไว้เบ่งเอาไว้ขู่เอาไว้อะไรเงี้ย ไอ้ประชาชนกลัวขี้แตกขี้แตนคราวนี้ประชาชนไม่กลัวแล้ว เพราะว่ารอเก้าเขาบอกเลยอย่ามาเล่นการเมืองมันเล่นกันหมดทั้งสี่เหล่าทัพนี่แหละ ประชาชนหมดศรัทธานี่ประชาชนหมดศรัทธาแล้วไงจึงประกาศรับสมัครของทหารของประชาชนเอง นะเสร็จแล้วก็แบ่งพื้นที่สำหรับทหารที่แปรพัก ที่จะช่วยชาติจริงๆอ่าเราแบ่งก็ให้แล้วแล้วก็ได้หนึ่งล้านทีนี้ทหารกองทัพบก ตั้งแต่ ในร้อย ในจ่าใช่ไหมต่ำมา หรือในสิบผมก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องของทหารนะในร้อยเอาเจ้าต่ำมานะ สี่ลำดับเท่าที่ ได้ยินผมไม่ต้องไปลงรายละเอียดหรอกนะในร้อยใน สิบในจ่าแล้วก็พลทหารพลตำรวจสี่ลำดับเนี่ย ได้คนละหนึ่งล้านไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องมีชนชั้นมาแบ่งกัน นะไม่ต้องไปไปตามแบบทหารเพราะตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงกำลัง ทำภารกิจ แปรพักอยู่ไม่ต้องทุกคนเท่ากันหมดให้ทุกคนเท่ากันหมดนะเพียงแต่ อยู่ตามหน้าที่อ่ะ นะฮะ ไอ้สี่คนเนี่ยก็เรียกว่าสองร้อยสิบ ในร้อยสองร้อยสิบ นายจ่าสองร้อยสิบ สองร้อยสิบลงไปจนถึงพลทหารก็สองร้อยสิบสองร้อยสิบคนอ่ะ ใช้วิธีจับฉลากกัน จ้างก็จับกันเองแล้วกัน นะ จับกันอ่ะ แล้วก็ พอได้ชื่อชัดเจนแล้วคนนี้สองร้อยสิบ พลทหารสองร้อยสิบ อ่านายจ่าสองร้อยสิบ นายสิบสองร้อยสิบ นายร้อยสองร้อยสิบ คนที่ถือวุฒิเหล่านี้ สองร้อยสิบคนที่แหละครับเมื่อได้สิทธิ์แล้วเนี่ย ท่านก็ บอกครอบครัว นะ เตรียมถ่ายรูปบันทึกภาพ แล้วก็ยืนยัน นะ ทีนี้ครอบครัวก็จะต้อง บอกเลยครับครอบครัวต้องบอกก่อนที่ทหารทั้งหลายจะทำนะเพราะทหารเนี่ยไม่กล้าทำ ก็ต้องให้ครอบครัวนี่แหละบอก นะส่งไปบอกโทรไปบอก นะ แล้วมาถ่ายรูป ได้แล้วก็เขาก็จะได้ ส่วนทหาร ทำไมไม่ให้สักสองพันนาย คือถ้าสองพันนายไอ้หนึ่งล้านแทนที่จะได้หารหนึ่งล้านมันก็ลดไปได้ห้าแสนเอาไหมล่ะเออทหารเอาไหม <laughs> ถ้าจะแบ่งแบ่งกันนี้ก็ได้นะสองพันนายก็ได้นะเออ ก็แบ่งกันไปคนละครึ่งอย่างนี้ก็ได้ถ้าจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า แต่ว่าผมเซตไว้ให้หนึ่งพันมันง่ายๆนะเพราะว่า แค่หนึ่งพันนะก็ไปเชิญนายพลมาได้แล้วไปตบเท้าคนเยอะแยะเลยตั้งพันนายพลก็กลัวขี้แตกขี้แตนแล้วนะฮะ ทีนี้นายพลน่ะ ก็ต้องรู้ด้วยว่านี่คือ นี่คือ เกมนี่คือเกมจำไว้เกมนะฮะนี่คือเกม ง่ายๆสบายๆ นะ เกมเพราะนั้นก็ต้องเล่นเกมนี้ให้เป็นนะ นายพลก็ทำตัวขี้แตกขี้แตนหน่อยก็ถูกจับมาก็จับไปกลางสนาม นั่งโต๊ะเซ็น รับสภาพนะครับ นะฮะ เอาละนี่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ใช้ครอบครัว ของทหารนั่นแหละไป force ไปกดดันทหารเพื่อให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบัน นะโสดาบันธรรมธิปไตย ซึ่งพ่อแม่ลูกเมีย บอกไปยังทหารตั้งแต่นายร้อยลงไป ถึงพลทหารให้นั่งดูคลิป ของแอดธรรมาธิปไตยนะซึ่งเป็นคลิป ที่ ที่ดูแล้วได้ประโยชน์สูงสุดและเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุด และเป็นเรื่องของลูก ชายชาติทหาร จะต้องแสดงออกได้มีประวัติศาสตร์ตัวเองได้กระทำสิ่งนี้เรื่องนี้ เนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นลูกเมียทั้งหลายก็ต้องไปกดดันไปบอก นะครับ นะหวังว่าลูกเมียทั้งหลายของทหารคงจะบอกกัน ก็คงบอกกันทุกครอบครัวแล้วใครจะได้ แล้วคนจะได้นี่มันมีอยู่แค่หนึ่งพันคนอ่ะ ผมก็ ง่ายๆก็ให้ใช้จับฉลาก นะ ใช้จับฉลากต่อหน้าต่อตากันอ่ะบันทึกภาพวิดีโอจับใครได้ก็ได้ก็ได้ไปสองร้อยห้าสิบคนอย่างเงี้ย นะก็ได้ไป ก็นะ แล้วก็มายืนยันกันนะมายืนยัน มายืนยันมาแสดงตัวแสดงตนนะครับ ที่จะ ทำแผนปฏิบัตินี้ให้ปรากฏ นะครับ เมื่อแผนปฏิบัตินี้ปรากฏแล้วเนี่ยกองทัพไทยก็ อยู่ เรียกเปลี่ยนข้างแล้วจาก จากข้างเดิมที่เคยอยู่ก็เปลี่ยนมาอยู่ข้างประชาชนนั่นเอง นะเมื่อเมื่อเปลี่ยนข้างแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เปลี่ยนหมด นะมันอยู่แค่นี้เอง คีย์สำคัญมันอยู่แค่ การย้ายข้าง การแปรพัก นะครับ ถ้าแปรพัก เป็น มันก็ ไม่มีการ ฆ่าแกงกันตายอ่ะ นะการเปลี่ยนระบบระบอบปกติมัน ฆ่าแกงกันกระตายเพราะว่าทหารรับคำสั่งมา แต่นี่เราชี้ตรงไปที่ทหารที่ถืออาวุธเลย นะว่า ขณะนี้เราอยู่ในสงครามการเงิน ของโลก แล้วงานผมก็เป็นงานทำสงครามการเงินโลก แล้วโลกยุคอนาคตต่อไปเนี่ยไม่มีใครถือปืนยืนยิงซัดกันเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองแล้ว มันไม่มี สงครามโลกที่สามไม่มีถล่มกันแบบโลกสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สอง นะไม่มีแบบนั้นแล้วหมดยุค นะ มันเป็นแบบอื่นรูปแบบอื่น และสงคราม การเงินเนี่ยมันมันเปลี่ยนมันเป็นสงครามการเงินมันจะรบกันทำไมให้คนตาย นะสงครามการเงินเนี่ยขณะนี้มันเป็นอยู่แล้วเราก็กำลังสร้างอยู่เพราะนักทหาร ที่ถืออาวุธทั้งหลายก็จะต้องเข้าใจด้วยว่าโลกมันเปลี่ยนสงครามก็ต้องเปลี่ยนสงครามการเงินนี่แหละคือสงครามการเงิน ลูกเมียก็ต้องเข้ามาร่วม บอกให้ หาเงินหน่อยเพราะตอนนี้ที่บ้านแย่แล้วโควิดมาไม่มีงานไม่มีอะไรเนี่ยทหารก็ต้อง กระตือรือร้นแล้ว เป็นลูกชาติ หยุดก็ไม่ได้ช้าก็ไม่ได้ นะ ท่านฟังคำสั่งนายพลมาเยอะแล้วลองฟังคำสั่ง คนแรงงานดู ไม่ใช่ผมเอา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 ครอบครัวท่านอะฟังคนครอบครัวท่านอะนะเดี๋ยวเขาจะแนะนำท่านเองบอกว่า เลิกโง่ได้แล้ว <laughs> เลิกโง่ได้แล้วนะอาวุธที่ถือก็ไม่ไม่ต้องไปยิงมนุษย์ที่ไหน เพราะระบบระบอบใหม่ของผมออกแบบเป็นระบอบของมนุษยธรรม เปลี่ยนเป็นทหารมนุษยธรรมได้แล้ว นะที่ดูแลเรื่อง มนุษย์อะนะมีหลักมนุษยธรรมเป็นหลัก ไม่เอา คำสั่งไอ้เจ้านายอ่ะ จะฟังคำสั่งเจ้านายมัน ต้องอีกสถานการณ์หนึ่งแต่สถานการณ์ตอนนี้ต้องฟังคำสั่ง ครอบครัวคำสั่งครอบครัวเพราะประเทศไม่มีศัตรูต้องไปสู้ยิงกับใคร แต่ประเทศเผชิญภาวะเศรษฐกิจอดอยากปากแห้งไม่มีจะกินอยู่แล้ว หลังโควิดเนี่ย ครอบครัวทหารจนหมดทุกคนเพราะนั้นแค่ทหารมาถ่ายรูปครอบครัวได้ตั้งหนึ่งล้าน ครอบครัวได้หนึ่งล้านนะฮะทหารเองก็ได้หนึ่งล้าน ตัวเองก็ได้หนึ่งล้านเงินเดือนขึ้นอีกสองเท่าแต่มีทุนสำรองอีกสิบสองล้านบาท ไม่ใช่ตัวเองได้แค่สิบสองล้านบาทลูกเมียโอ้โหญาติโกโหติกา ได้กันอีกคนสิบสองล้านบาทไปทั้งประเทศ นี่คือภารกิจของทหาร นี่การการทำสงครามการเงินที่ทหารควรจะ ไม่ลังเลเลยที่ต้องทำ อันนี้เครื่องบินทหารบินอยู่ ก็ภารกิจทหารนะ ไปไหนแล้ว นะ เป็นภารกิจทหารอากาศ เอาละผมพูดอย่างนี้คงเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วล่ะนะ ทั้งลูกเมียทหาร พ่อแม่ทหาร แล้วก็ตัวทหารเองก็เข้าใจแล้วว่าโอ้ เราอยู่ในภาวะสงครามการเงิน ในขณะนี้เราอยู่สภาพการเงิน แล้วงานผมก็เป็นงานทำสงครามการเงินเพราะเราจะสร้าง ระบบการเงินของเราใหม่เป็นเงินบาทที่จะไปทั่วโลก เงิน ซี บี ดี ซี หรือเงินดิจิตอลบาทนี่แหละครับมันจะไปทั่วโลกจะเป็นเงินสกุลเงินหลัก ของโลกเป็นสกุลหนึ่ง นะเพียงแต่ทหารเนี่ยแค่ย้ายข้างนั่นเองอ่ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดเลยนะครับ มันเป็นหัวใจและเป็นต้นเลยนะทหารเนี่ยเพียงแค่ย้ายข้างเนี่ยย้ายข้างมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห ประชาชนสบายอกสบายใจใครก็สบายอกสบายใจโล่งอกโล่งใจโอ้โห ไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้วประเทศไม่มีปัญหาหมดยุคติดกับดักอะไรไม่มีแล้วคือมันโล่งหมดเหมือนเอาภูเขาออกไปเลยอ่ะ เพียงแค่ทหารเนี่ยย้ายข้างมาอยู่ข้างประชาชนนั่นเองไม่ฟังนายพลแล้วแล้วแถมตบเท้าไปอัญเชิญนายพลมาเซ็นรับสภาพเพราะนายพลนั้นก็จะมาเซ็นรับสภาพย้ายข้างเหมือนกัน นะย้ายมาอยู่กับขบวนกู้ชาติประตักสองแล้วจะไปอยู่สังกัดอยู่ภายใต้ประชาชนเพราะต่อไปประชาชนจะมาปกครองประเทศเอง หลังจากที่ผม หลังจากที่ผมฟอร์มฟอร์มทีมเป็นรัฐบาล ฟอร์มทีมขบวนกู้ชาติประชาตักสอง ซึ่งก็คือรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นแหละนะ จะทำภารกิจอยู่สองปี หลังสองปีแล้วประชาชนจะปกครองตนเองแล้ว แต่ผมเราผมก็จะลดลงมาอยู่ อ่าอยู่ครึ่งหนึ่ง นะไม่เป็นผู้นำตอนนี้ตอนนี้เป็นผู้นำสูงสุดต้องเป็นผู้นำสูงสุดในช่วงสองปีนี้ ต่อจากรัฐบาลตู่เนี่ยคนแรงงานเนี่ย <laughs> ดูแล้วมันไม่น่าเชื่อนะผมเองก็ไม่ยังเชื่อเลย นะไม่น่าเชื่อว่าเออคนแรงงานมันจะไป คุมประเทศได้ไง นะ ผมไม่ต้องไปคุมดูหมดหรอกครับ นะมีแต่คนคนโง่นั่นเองอะที่เอาตำแหน่งของนายกทุกอย่างทุกอย่างต้องนายกมาสั่งหมดนี่มันโง่สิ้นดีต้องใช้ว่าโง่สิ้นดีประเทศนึงไปไหนไม่ได้อะ มันไปไหนไม่ได้ไม่ต้องไปผูกหรอกว่านายกต้องนี้หมด ก็แบ่งกันไปเลยครับ ผมมีตั้งสิบปฏิวัติอ่ะ อ๋อสิบปฏิวัติ ก็ดูแลไปเลยแบ่งกันไปเลย ผมเพียงแค่คุมนโยบายนั่นเอง นะ อ่าเป็นคุมนโยบายไอ้ตรงนั้นไปออกคำสั่ง action กันได้เลยตรงนั้นอ่ะตามความเหมาะสมนะครับซึ่งมันจะเป็นมติ นะเวลาจะออกทีก็เป็นมติสมมติสิบปฏิวัติสิบคนเนี่ย เขาจะเสนอเลยตอนนี้จะแก้อย่างนี้อย่างนี้ผมจะเสนอมันอย่างนี้อ๋อความ เอ่อขอมติเห็นของ รัฐบาลเฉพาะกาลเพราะรัฐบาลเฉพาะกาล เมื่อออกคำสั่งแล้วมันมีอำนาจสามดุลเลยครบหมดเลย สามดุลเลยฮะมันไม่ต้องไปทำอะไรมันเป็นรัฐาธิปัตย์เลยสั่งปุ๊บต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เอาละผมอธิบายอย่างนี้ทหารก็คงจะเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วล่ะ นะ ญาติพี่น้องก็อย่าลืมร่วมด้วยนะครับเพราะถือว่าท่านเป็น อาวุธที่เป็น soft ที่สุดเพราะว่าที่นี่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ไงและนี่คือซอฟต์พาวเวอร์คือใช้ครอบครัวเนี่ยแหละครับไปสั่งทหาร ให้ action นะครับทหารก็จะต้อง ตั้งแต่ในร้อยลงไปผู้ถืออาวุธต้อง action แล้วต้องทำตามครอบครัวร้องขอมา ครอบครัวต้องการเงินหนึ่งล้านบาท นะหนึ่งพันครอบครัว ถึงแม้ไม่ได้ช่วยทั้งครอบครัวแต่มันจะจะภายหลังมันจะช่วยทุกครอบครัวเนี่ยแหละ นะครับ นะฮะเอาละผมว่าคงเข้าใจจับแจ้งแล้วผมก็ต้องไปพักผ่อนละ นะเพิ่งออกงานกลางคืน เอาละคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ